ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังนิยายเสียงจีนฝากกดติดตามกันด้วยนะครับไปรับฟังกันต่อเลย ตอนที่เก้าสิบเอ็ดคุณจับตาดูฉันให้ดีๆล่ะ หากพูดตามหลักของเหตุการณ์ที่สำคัญแล้วทางบริษัทต้องส่งหนังสือไปแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยประมาณสองสัปดาห์เพื่อให้พนักงานสามารถเตรียมพร้อมล่วงหน้าได้ แต่เธอกลับไม่รู้อะไรเลยต่อให้แผนการของเธอไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงแต่เวลาของเธอก็ค่อนข้างที่จะเร่งด่วนอยู่ดี จิงเป่ยเฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนที่ดวงตาจะฉายแววอารมณ์ที่มืดมนออกมาผมบอกเรื่องนี้กับทางหัวหน้าของทุกแผนกตั้งแต่สองสัปดาห์ที่แล้วแผนกวางแผนไม่มีใครบอกคุณเลยเหรอ เมื่อเขาเอ่ยคำพูดนั้นออกมาอันโหรก็กัดฟันด้วยความโกรธบอกกับทางหัวหน้าแผนกงั้นเหรอชิวซีไม่เคยบอกเรื่องนี้กับเธอเลยสักนิด ตอนนี้อันโหรเริ่มเข้าใจทุกอย่างแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดต้องเป็นฝีมือของชิวซีแน่ๆส่วนเรื่องแผนงานของเธอที่ถูกแก้ไปกว่าครึ่งก็คงเป็นฝีมือเธอเหมือนกัน เท้าของคุณเป็นยังไงบ้างจิงเป่ยเฉินถามก่อนจะค่อยๆก้มหน้าต่ำลงตั้งแต่ที่เธอเข้ามาทำงานแบบนี้เขาอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วขึ้นอยู่เสมอ ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกค่ะอันโหรสายหน้าตอนนี้เธอกำลังคิดถึงเรื่องการวางแผนอยู่เธอถอยหลังออกไป สองสาม ก้าวก่อนจะทำหน้าจริงจังและพูดว่าท่านประธานจิงฉันรายงานหมดแล้วฉันขอตัวไปทำธุระก่อนนะคะแถลงข่าวพรุ่งนี้ฉันจะไม่พลาดเรื่องแผนงานอย่างแน่นอน คำพูดนี้ถือเป็นสัญญา เมื่อพูดจบเธอก็เดินกระเพลกๆไปยังประตูก่อนจะเปิดประตูและเดินออกไป เมื่อกลับไปที่แผนกวางแผนอันโรก็ไม่ได้ถามอะไรชิวซีเธอเดินไปที่โต๊ะและเปิดไฟล์ในคอมพิวเตอร์พร้อมกับตรวจสอบไฟล์เอกสารนั้นทุกอย่างยังคงอยู่ในดิสก์เหมือนเดิมไม่มีร่องรอยของการบันทึกประวัติข้อมูลในไฟล์แต่อย่างใด แต่เมื่อเปิดไฟล์ขึ้นมาเนื้อหาในไฟล์ล้วนผิดพลาดไปหมดไม่ได้โดนแก้แค่คำหรือสองคำแต่ทุกอย่างกลับถูกแก้ใหม่เกือบทั้งหมดนั่นทำให้งานดูไม่มีความไหลลื่นเลยสักนิด เจ็บแล้วยังมาทำงานด้วยเหรออันอีหานเธอนี่มันขยันจริงๆชิวซีเดินเข้ามาพลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เยาะเย้ยเธอวางมือลงงบโนโต๊ะคอมก่อนจะมองไปที่คอมพิวเตอร์ของอันโหรและเลิกคิ้วขึ้นอย่างมีชัยเร่งมือหน่อยนะงานแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้ในฐานะที่เธอดูแลเรื่องโฆษณาคงจะจัดการทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม อันโหรกัดฟันและหันหน้าไปมองเธอใบหน้าของเธอยังคงนิ่งเฉยเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรเลยเรื่องงานแถลงข่าวทำไมคุณไม่บอกฉันเลยนี่คุณไม่ได้กำลังจะกำจัดฉันหรอกนะแต่คุณกำลังทำลายผลประโยชน์ของบริษัทอยู่ต่างหาก ชิวซียืดตัวขึ้นก่อนจะกระพริบตาอย่างไร้เดียงสานี่ฉันไม่ได้บอกเธอเหรออันอีหานแต่ฉันจำได้แม่นเลยนะว่าบอกเธอไปอย่างชัดเจนแล้วไม่ใช่ว่าเธอลืมไปเองหรอกเหรอ น้ำเสียงที่ดูไร้เดียงสาแต่สายตากลับดูถูกเยาะเย้ยเป็นอย่างมากมีแต่คนตาบอดเท่านั้นแหละที่ไม่เห็นการกระทำแบบนี้ อันโหรกำมือตัวเองที่อยู่บนแป้นพิมพ์แน่นชิวซีความสามารถของเธอคนนี้ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายแถมยังชอบวางกลอุบายลับหลังและหาเรื่องให้คนอื่นๆอยู่เสมอ ถ้าหากไม่มีเพชรงามๆก็อย่าได้คิดรับงานผลิตภัณฑ์พวกนี้งานแถลงข่าวพรุ่งนี้ฉันจะรอดูว่าเธอจะถูกไล่ออกจากบริษัทจริงยังไงชิวซีพูดพลางสยะยิ้มอย่างพอใจ ชิวซีคุณคิดจะให้ฉันออกจากแผนกวางแผนของบริษัทจิงเลยไม่บอกฉันเรื่องงานจัดแถลงข่าวสินะคุณคิดว่าฉันจะโดนไล่ออกเพราะเรื่องแค่นี้ยังงั้นเหรออันโรหัวเราะด้วยน้ำเสียงเย็นชาพลางดันตัวลุกขึ้นมาเผชิญหน้ากับเธอตรงๆโดยไม่แสดงความอ่อนแอให้เห็นแม้แต่น้อยพรุ่งนี้คุณจับตาดูฉันให้ดีๆล่ะ ชิวซีไม่ได้สูงกว่าอันโรมากนักท่าทางที่อันโรตอบกลับมานั้นจึงทำให้เธอเสียการทรงตัวเล็กน้อยเธอลอบกลืนน้ำลายอย่างไม่รู้ตัวก่อนจะส่งเสียงเย็นชาออกมาและเดินออกไปพร้อมรองเท้าส้นสูงแปดเซนติเมตรของเธอ ในเมื่อพูดออกไปแบบนั้นแล้วก็ต้องทำมันอย่างเต็มที่เวลาเหลือน้อยลงทุกทีแล้วแน่นอนว่าเธอต้องแข่งกับเวลาเท่านั้น โฆษณาตัวนี้จะเป็นโฆษณาเกี่ยวกับจิงเป่ยเฉินในช่วงครึ่งปีหลังถ้าหากทำพลาดขึ้นมาชีวิตของเธอคงจบไม่สวยแน่ๆแต่ถึงยังไงก็ต้องทำให้เสร็จเท่านั้น หลังจากที่คิดเรื่องนี้แล้วเธอก็ตัดสินใจที่จะเชิญเหอเฉามาเข้าร่วมงานเพราะถึงยังไงเขาก็เป็นโฆษกในครั้งนี้ เมื่อนำรายชื่อศิลปินออกมาจากลิ้นชักก็เปิดไปที่หน้าของเหอเฉาและดูข้อมูลรายละเอียดต่าง ฮ่าฮ่า อันโหรโทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เขียนไว้รอสายอยู่นานพอสมควรถึงมีคนกดรับเธอพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลว่าสวัสดีค่ะฉันชื่อเหอเฉาค่ะ คุณเหอสวัสดีค่ะฉันอันอีหานจากแผนกวางแผนของบริษัทจริงนะคะอันโหรพูดอย่างตรงไปตรงมาพลางมือเคาะลงบนโต๊ะเบาๆพูดตามตรงเลยนะคะคุณเหอตอนนี้คุณว่างหรือเปล่าคะช่วยมาที่บริษัทจริงได้ไหมคะ คำพูดของอันโหรทำให้เหอเฉาแทบอยากจะกรีดร้องออกมาด้วยความรู้สึกตื่นเต้นเธอเม้มปากแน่นน้ำตาใสสะอาดไหลรินจากดวงตาอย่างไม่อาจจะห้ามได้ ตอนที่เก้าสิบสองเหอเฉาเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ฉันฉันถูกเลือกเหรอคะเหอเหมียวแทบไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองได้ยินก่อนที่น้ำเสียงจะเปลี่ยนเป็นสะอึกสะอื้นมือทั้งสองสั่นเทาอย่างไม่อาจจะควบคุมเธอไม่ได้ตั้งความหวังไว้มากนักเกี่ยวกับเรื่องนี้ อันโรยกริมฝีปากขึ้นเล็กน้อยพลางใช้มือดันโต๊ะและลุกขึ้นยืนก่อนจะพูดประโยคต่อไปว่าแน่นอนว่าเป็นความจริงค่ะคุณเหอค่ะพรุ่งนี้จะมีงานแถลงข่าวโฆษณาผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทจิ่งไม่ทราบว่าคุณช่วยมาเร็วหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะฉันจะรีบไป เหอเหมียวเช็ดน้ำตาที่หางตาก่อนจะมองไปยังแม่ที่กำลังนอนหลับอยู่บนเตียงของโรงพยาบาลเมื่อวางสายเรียบร้อยแล้วจึงเดินออกไปที่ประตูอย่างเงียบๆพลันเห็นนางพยาบาลเธอจึงเอ่ยทักทายขึ้นว่าเหยียนเหยียนช่วยดูแลแม่ให้ฉันสักครู่นะฉันจะออกไปข้างนอกหน่อย หลังจากที่พูดจบเธอก็ไม่รอให้อีกฝ่ายตอบกลับพลันรีบลงลิฟต์ไปทันทีจิตใจของเธอตอนนี้สับสนและวุ่นวายไปหมด จากนั้นจึงรีบเรียกรถให้ไปส่งที่บริษัทจริง ระหว่างทางเธอคิดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นเป็นแค่เพียงความฝัน อันโหรที่กำลังรออยู่ชั้นหนึ่งตรงล็อบบี้ของบริษัทจริงเมื่อเห็นเหอเฉาลงมาจากรถจึงรีบเดินออกไปหาทันที คุณเหอเฉาอันโหรแซงทำเป็นไม่แน่ใจ เหอเฉามองคนตรงหน้าก่อนจะพยักหน้าด้วยความตื่นเต้นใช่ค่ะฉันเอง ฉันคืออันอีหานผู้รับผิดชอบด้านการวางแผนโฆษณาคุณเหออย่าเพิ่งกังวลไปเชิญตามฉันมาทางนี้ค่ะ เหอเหมียวสงบสติอารมณ์ได้มากขึ้นแล้วจึงส่งยิ้มให้อันโหรและเดินตามเธอเข้าไปในบริษัทจริง อันโหรไม่ได้แสดงท่าทางอะไรมากแค่ยิ้มตอบกลับและพาเธอไปที่ลิฟต์เพื่อขึ้นไปยังห้องรับรองของแผนกวางแผน คุณเหอเชิญนั่งค่ะอันโหรผายมือของเธอไปยังฝั่งตรงข้ามก่อนจะลุกขึ้นไปหยิบแก้วน้ำและยื่นให้กับเหอเฉาเดินทางมาคงจะเหนื่อยดื่มน้ำก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะเหอเฉารับแก้วน้ำมาจิบหนึ่งอึกก่อนจะวางไว้บนโต๊ะ อันโหรมองเหอเฉาตั้งแต่ที่เห็นเธอครั้งแรกที่สวนสนุกครั้งนี้นับเป็นครั้งที่สองที่ได้เจอเธออีกครั้งตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เธอไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อยดวงตาคู่นั้นยังคงฉายแววความสดใสเช่นเคย เหอเฉามัดผมหางมาเรียบๆหน้าผากก็ดูสดใสดวงตาก็กลมโตชัดเจนให้ความรู้สึกที่อ่อนโยนเป็นอย่างมากนี่คงเป็นเอกลักษณ์ของเธออย่างหนึ่ง ด้วยผิวสีขาวของเหอเฉาใบหน้าเล็กๆที่มีมือใหญ่ราวกับเป็นดารายังไงอย่างนั้นการใส่เสื้อสีขาวทับไว้ข้างในกางเกงยีนฟอกสีขาวแบบนั้นก็ไม่ทำให้คนมองรู้สึกว่าตัวของเธอนั้นโทรมเลยแม้แต่น้อยตรงกันข้ามยิ่งทำให้คนมองรู้สึกว่าเธอสะอาดสะอ้านเสียด้วยซ้ำต้องบอกเลยว่าอันโหรชอบลุคนี้ของเธอมากๆเธออยากได้เหอเฉาก็เพราะท่าทางเช่นนี้แหละ นอกจากภาพลักษณ์ที่น่าพอใจแล้ว แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องมีก็คือการมีน้ำใจ อันโหรวนสคริปต์ไว้เรียบร้อยแล้วจึงหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมายื่นให้เหอเฉาพรุ่งนี้ในงานแถลงข่าวคุณจะเป็นพิธีกรโฆษณาของผลิตภัณฑ์ใหม่ต้องอยู่บนเวทีใหญ่แบบนั้นอย่าตื่นตกใจบนเวทีนะ เหอเฉาหยิบกระดาษขึ้นมาดูสองสามครั้งก่อนจะพยักหน้าอย่างใจเย็นแม้ว่าเวลาจะค่อนข้างน้อยแต่ฉันก็มั่นใจว่าฉันทำได้แน่นอนค่ะคุณอันไม่ต้องห่วงนะคะ อันโหรพยักหน้าตอบรับพลางเม้มริมฝีปากเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อจากนั้นจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาหลินจือเสียวจือเสียวเธอรู้ไหมว่าบริษัทจิงเลือกซื้อเสื้อผ้าได้ที่ไหน ทุกบริษัทจะมีร้านค้าเฉพาะไว้สำหรับซื้อเป็นประจำเพื่อรับประกันในคุณภาพและความสะดวกสบายต่างๆบริษัทจิงเองเช่นกัน หลินจือเสียวเป็นเลขาเธอย่อมรู้เรื่องพวกนี้ดีแม้ไม่ทันจะได้คิดอะไรก็เอ่ยบอกชื่อร้านกลับมาทันทีมอม้าไม้เอกออ่างหวน ม่อหวนออร้านนั้นนี่เอง ไม่แปลกใจที่ครั้งที่แล้วจิ่งเป่ยเฉินไปที่ร้านนั่นแถมเขายังเดินทุกซอกทุกมุมที่แท้ก็คุ้นเคยกับที่นั่นนี่เอง หลังจากวางสายอันโรก็รีบลุกขึ้นและดึงเหอเฉาให้ลุกตามฉันจะพาคุณไปเลือกชุดสำหรับงานวันพรุ่งนี้ เหอเฉากำลังรู้สึกมึนงงเธอไม่รู้ว่าควรทำตัวยังไงแต่ไม่ทันได้คิดอะไรอันโรก็ลากเธอออกไปเสียแล้ว ด้านหน้าร้านมอมาไม้เอกออ่างหวนอันโหรัวจ่ายเงินให้กับคนขับรถแท็กซี่ก่อนจะลงจากรถมายืนอยู่ที่หน้าร้านพร้อมกับเหอเฉา เหอเฉามองร้านค้าที่สวยงามตรงหน้าเธอมอมาไม้เอกออ่างหวนนี่เป็นชื่อร้านที่เธอเคยได้ยินมาจากเพื่อนมันค่อนข้างพิเศษเป็นอย่างมาก ไม่ต้องมองหรอกตามฉันเข้าไปเถอะอันโหรตบที่ไหล่ของเหอเฉาเบาๆก่อนจะเดินนำเธอเข้าไปในร้าน คุณหนูสวัสดีครับยินดีต้อนรับครั้งนี้ชายในชุดสูทไม่ใช่คนเดิมสุภาพบุรุษตรงหน้าโค้งคำนับอย่างสุภาพก่อนจะพูดว่าเชิญด้านในร้านครับ อันโหรเม้มริมฝีปากเล็กน้อยก่อนจะเผยท่าทีที่เกรงใจออกมาอย่างอดไม่ได้ฉันเป็นพนักงานของบริษัทจิ่งมาที่นี่เพื่อเตรียมชุดสำหรับเปิดตัวโฆษณาใหม่ของบริษัทจิ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะ ตอนที่เก้าสิบสามเว้นแต่จะให้ผมได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของคุณ ทันทีที่เธอเอ่ยประโยคจบก็มีชายคนหนึ่งกำลังเดินออกมาชายรูปร่างผอมแห้งสวมสูทสีเงินรัดรูปและทรงผมที่ดูประหลาดพิกล พนักงานบริษัทจิ่งควีนเอ่ยขึ้นพลางก้าวไปข้างหน้าและมองไปที่อันโรโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างใดๆก่อนจะโค้งงอริมฝีปากด้วยท่าทางที่รังเกียจน่าเกลียดจริงๆยังแกล้งทำเป็นพนักงานบริษัทจิ่งอีกนะออกไปเลย ริมฝีปากของอันโหรวตุกขึ้นเล็กน้อยเธอมองชายในชุดสูทที่กำลังไล่เธอออกไปด้วยท่าทีนิ่งสงบก่อนจะเอาบัตรพนักงานให้เขาดูคุณคงเป็นควีนสินะนี่เป็นบัตรพนักงานของฉันช่วยดูหน่อยค่ะ ควีนไม่ตอบอะไรเขาทำเพียงชำเหลืองสายตามองเล็กน้อยเท่านั้นแต่ก็พลันต้องเบิกตากว้างมองอันโรอีกครั้งนี่คุณแต่งหน้ามานี่คงไม่ใช่ ทันทีที่เขาพูดจบก็ถูกมือของอันโหรวยกะมือขึ้นห้ามปราบฉันรู้ว่าฉันไม่อาจปกปิดสายตาพวกดีไซเนอร์ได้แต่เรื่องการแต่งหน้าให้น่าเกลียดนี่เป็นนิสัยของฉันจริงๆนั่นแหละ หลังจากที่อันโรพูดจบก็ดึงเหอเฉามาข้างหน้าพลางแนะนำเธอให้เขารู้จักงานแถลงข่าวของบริษัทจิ่งจะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้นี่คือพิธีกรโฆษณาของเราในครั้งนี้ฉันอยากจะยืมความสามารถมือวิเศษของควีนราชินีช่วยเลือกชุดที่เหมาะสมให้เธอหน่อย เมื่อควีนได้ยินก็หรี่ตาลงเล็กน้อยก่อนจะเผยในตาที่เป็นประกายเจิดจ้าออกมาไม่นานเขาก็ยักคิ้วขึ้นและพูดว่ามากับผมสิ โฆษณาตัวใหม่ในครั้งนี้ใช้หยกเป็นแบบเมื่ออันโรเดินขึ้นไปยังชั้นสองก็เห็นชุดที่แขวนอยู่ตรงหน้าต่างร้านดวงตาของเธอเปล่งประกายขึ้นมาทันที ชุดสีเขียวมรกตเปิดไหล่กว้างไปกว่าครึ่งด้านหลังเว้าลึกส่วนอื่นๆมีการปักด้วยเส้นได้ลวดลายแปลกตานอกจากสไตล์ด้านหลังที่เว้าลึกแล้วด้านหน้าก็ดูไม่มีลวดลายอะไรเท่าไรนักที่พิเศษสุดๆคงจะเป็นบริเวณเอวซึ่งถูกตกแต่งด้วยพู่ที่ห้อยลงมาอย่างเป็นธรรมชาติยาวราวๆห้าเซนติเมตรเห็นจะได้ เป็นยังไงควีนยกคางขึ้นเล็กน้อยพลางเอ่ยถามอย่างความภาคภูมิใจชุดนี้เหมาะกับคอนเซปต์ของผลิตภัณฑ์ของบริษัทจริงไหม อันโรเลิกคิ้วขึ้นด้วยความตื่นเต้นก่อนจะเอามือทั้งสองตบไปที่หน้าเบาๆสมแล้วกับฉายาภูตพรายแห่งวงการแฟชั่นวิสัยทัศน์ย่อมไม่เหมือนใครชุดนี้ตรงกับคอนเซปต์ผลิตภัณฑ์ใหม่ได้อย่างพอดิบพอดีเลย สีเขียวมรกตทำให้ดูโดดเด่นเป็นสง่าทั้งยังมีพู่ที่เอวแสดงให้เห็นถึงความงดงามของเส้นไหมช่างเข้ากับผู้หญิงเป็นอย่างมากแถมยังช่วยทำให้คนที่ใส่ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นด้วย หากเหอเฉาสวมชุดนี้คงจะกลายเป็นจุดสนใจของผู้คนอย่างแน่นอนทั้งยังช่วยสะท้อนความสดใสของหยกได้เป็นอย่างดีอีกต่างหาก เมื่อนึกถึงเรื่องนี้อันโรก็ยิ้มอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นว่าพรุ่งนี้ฉันจะมาเอาชุดก็แล้วกันคุณโอเคใช่ไหม ควีนหรี่ตาลงเล็กน้อยก่อนจะส่ายหน้าเบาๆภายในดวงตาเต็มไปด้วยความหวังก่อนจะจับจ้องไปที่อันโหรไม่ได้หรอก ชุดนี้ผมไม่คิดจะเปิดเผยสู่สายตาสาธารณชนเมื่อพูดจบเขาก็เอื้อมมือแตะคางเล็กๆของอันโหรพลางเลิกคิ้วขึ้นอย่างมีเลสไนและพูดว่าเว้นแต่จะให้ผมได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของคุณ อันโหรขมวดคิ้วเล็กน้อยพลางปัดมือของเขาออกก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชาทำไมต้องอยากเห็นหน้าของฉันด้วย ก็ไม่มีเหตุผลควีนเอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋าก่อนจะเลิกคิ้วราวกับไม่ได้ใส่ใจมากนักผมแค่ไม่ค่อยชอบคนที่เสแสร้งด้วยการแต่งหน้ามันทำให้ผมรู้สึกอยากท้าทาย นี่เป็นโลกของวงการแฟชั่นเมื่อเขาเห็นอะไรก็ล้วนดูจริงไปหมดนับตั้งแต่ที่มีผู้หญิงเดินเข้ามาในร้านเขาก็รู้ได้ทันทีว่าใบหน้านั้นปกปิดไปด้วยอะไร อันโหรขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะชั่งน้ำหนักความคิดในที่สุดก็พยักหน้าตัดสินใจได้ฉันจะลบเครื่องสำอางออกเหอเฉาคุณไปรอฉันข้างนอกก่อน เหอเฉายื่นเสื้อผ้าให้อันโหรและพูดขึ้นว่าคุณอันค่ะ พวกเราไปกันเถอะไม่จำเป็นต้องเอาชุดนี้ก็ได้ ชุดนี้ฉันต้องได้มันมาคุณไปรอข้างนอกก่อนนะ อันโหรพูดพลางดันเหอเฉาให้ออกไปหลังจากนั้นก็เผชิญหน้ามองไปยังควีนคุณพูดแล้วต้องทำตามนั้นนะฉันจะลบเครื่องสำอางออกเดี๋ยวนี้ สุภาพบุรุษมักไม่คืนคำ เมื่อได้ยินสิ่งที่เขารับรองอันโหรก็เริ่มลบเครื่องสำอางออกเธอนั่งอยู่หน้ากระจกโต๊ะเครื่องแป้งสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะหลับตาและลบเครื่องสำอางออก ใบหน้ารูปทรงไข่ขนาดเล็กดูบอบบางราวกับขนผีเสื้อใบหน้านั้นขาวสะอาดสะอ้านเสียจนเหมือนกับไข่ตุ๋นที่สดใหม่เต็มไปด้วยคอลลาเจนที่ชัดเจน สวยงามมาก ควีนดูตกตะลึงเล็กน้อยกับภาพที่ปรากฏตรงหน้าเขาคร่ำวอดอยู่ในวงการแฟชั่นมานานแต่เขาไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนที่สวยขนาดนี้มาก่อนเลย ตอนที่เก้าสิบสี่หนวลหนวลหายไปแล้ว เป็นยังไงบ้างพอใช้ได้ไหมอันโหรยืนขึ้นเพื่อให้ควีนได้เห็นใบหน้าของเธออย่างชัดเจนก่อนจะกลับไปแต่งหน้าให้ดูขี้เหร่เหมือนเดิมอีกครั้งด้วยท่าทีที่ไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย พรุ่งนี้ฉันจะมารับชุดไปอันโหรพูดพลางชี้นิ้วไปยังชุดที่แขวนอยู่ตรงหน้าต่างโดยไม่ได้มองควีนด้วยซ้ำเมื่อเธอพูดจบก็คิดจะหันหลังเดินออกไปแต่กลับถูกควีนรั้งข้อมือไว้และพูดขึ้นว่าช่วยบอกชื่อให้ผมฟังหน่อยสิใช่อันอีหานหรือเปล่า อันโหรหันกลับไปมองด้วยท่าทีหงุดหงิดก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่าควีนฉันชอบที่จะแต่งหน้าขี้เหร่แบบนี้ภายในบริษัทจริงยังไม่เคยมีใครเห็นหน้าที่แท้จริงของฉันและคุณเองก็เป็นคนแรกเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อคุณไปที่บริษัทจริงได้โปรดอย่าพูดเรื่องไร้สาระนี้ให้ใครฟังเด็ดขาดขอบคุณนะคะ เมื่อพูดจบเธอก็เปิดประตูออกไปด้วยท่าทางหยิ่งผยองเหยียดหลังตรงจนทำให้คนที่มองมาอดรู้สึกตื่นตาไม่ได้ เมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเหอเฉาก็คิดจะกลับไปดูแลแม่ของเธอต่อ จึงได้แยกย้ายกันไปคนละทาง ทางด้านอันโรเองก็ต้องรีบกลับไปที่บริษัทจิ่งเพื่อทำงานของตัวเองให้เสร็จสิ้น เมื่อกลับมาถึงแผนก็วางแผนอันโรก็เปิดคอมพิวเตอร์และเริ่มตรวจสอบเอกสารการประชุมด้านโฆษณาของบริษัทจิ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเธอต้องเข้าใจทุกๆอย่างก่อนจะได้ไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น ชิวซียืนมองอันอีหานด้วยท่าทีเย็นชาเธอกำหมัดแน่นราวกับจะสาปส่งอันโรให้พังพินาศ เรื่องงานแถลงข่าวแท้จริงแล้วเป็นฝีมือของเธอเองเธอไม่อยากให้อันอีหานได้หน้าเธอรู้ตัวดีว่าตอนนี้เธอกำลังถูกบดบังและมีสิทธิ์จะหลุดจากหัวหน้าทีมได้ทุกเมื่อ ถ้าหากชิวซีไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยมใดๆสักวันหนึ่งตำแหน่งที่เธอมีจะต้องถูกอันอีหานแย่งไปอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเธอจะไม่ยอมให้เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นเด็ดขาด อันอีหานไม่ต้องดิ้นรนไปหรอก ตอนนี้ไม่ว่ายังไงก็ไร้ประโยชน์ชิวซียืนอยู่ที่โต๊ะทำงานพลางเอ่ยพึมพำหวังจะทำให้อันอีหานเสียสมาธิ หัวหน้าทีมชิวซีช่วยเงียบด้วยค่ะถ้าว่างมากคุณก็นั่งแคะเล็บของคุณไปก็ได้อันโรไม่ได้เงยหน้ามองแต่กลับพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา เธอชิวซีโมโหใบหน้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงเธอโกรธหน้าสั่นจนแป้งบนใบหน้าถึงกับหลุดออกก่อนจะก้มลงเพื่อเช็ดมันด้วยความอับอาย อันโรขี้เกียจจะสนใจเธอจึงตั้งใจจดจ่ออยู่กับงานและตรวจสอบเทปบันทึกทั้งหมดอีกครั้งก่อนจะเขียนลงในสมุดบันทึกเล็กๆของเธอ ในขณะที่เธอกำลังง่วนอยู่กับการทำงานโทรศัพท์บนโต๊ะของเธอก็ดังขึ้นด้วยความไม่ทันระวังเธอจึงสะดุ้งตกใจ โทรศัพท์นี้เป็นสายที่โทรมาจากอันหยาง อันโรรีบรับโทรศัพท์และพูดขึ้นหยางหยางลูก เธอยังไม่ทันพูดอะไรก็ถูกเด็กน้อยตัวเล็กพูดแทรกขึ้นมาก่อน หัวใจของอันโรแทบจะหยุดเต้นหนวลหนวลเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงหายไป อันหยางเป็นกังวลมากจนน้ำตาคลอเบ้าดวงตากลับเปลี่ยนเป็นสีแดงเขาใช้หลังมือเช็ดที่หางตาและพูดด้วยน้ำเสียงสะอึกสะอื้นว่าผมก็ไม่รู้แม่จ๋าหนวลหนวลถูกคนไม่ดีลักพาตัวไปเหรอ วันนี้ตอนเช้าหลังจากกินข้าวเสร็จอันหยางเดินไปเข้าห้องน้ำเพื่อทำธุระส่วนตัว ส่วนน้องสาวก็ดูทีวีอยู่บนโซฟาแต่เมื่อเขาออกมาจู่ๆน้องก็หายไปแล้ว หยางหยางอย่าเพิ่งกังวลไปอย่าเพิ่งไปไหนนะแม่จ๋าจะรีบกลับบ้านเดี๋ยวนี้ อันโรนั่งอยู่ไม่สุขจึงรีบลุกขึ้นจากที่นั่งยังไม่ทันได้ปิดคอมพิวเตอร์เธอก็เดินตรงไปยังกระเป๋าเพื่อจะหยิบมัน แต่เดินไปไม่กี่ก้าวก็ถูกฉิวซีขวางทางไว้ซะก่อน อันอีหานยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเธอจะไปไหนเหรอ หลีกไปอันโรพูดด้วยน้ำเสียงที่รุนแรงก่อนจะเอื้อมมือไปผลักฉิวซีออกไปให้พ้นทางเธอโกรธเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ ในขณะที่ลงจากลิฟต์เธอไม่ทันสังเกตเห็นร่างเล็กๆที่แอบซ่อนตัวอยู่ข้างกำแพงแต่อย่างใด หน้าอพาร์ตเมนต์ของหลินจือเสียว อันโรรีบลงจากรถแท็กซี่พลันเห็นประตูอพาร์ตเมนต์เปิดอยู่เมื่ออันหยางเห็นแม่จ๋าดวงตาของเขาก็พลันแดงก่ำอีกครั้งก่อนจะรีบวิ่งเข้ามาหาทันที แม่จ๋าผมไม่ดีเองผมดูแลหนวลหนวลไม่ดีอันหยางรู้สึกตื่นตระหนกเป็นครั้งแรกมือทั้งสองข้างของเขากำหมัดแน่นและสั่นอยู่ตลอดเวลา อันโหรก้มตัวลงกอดลูกชายของเธอเอาไว้โดยใช้มืออีกข้างตบที่หลังของเขาเบาๆหยางหยางนวลนวลจะต้องไม่เป็นอะไรน้องสบายดีแน่นอนค่ะ อันที่จริงตัวเธอนั้นเป็นกังวลอย่างมาก แต่เมื่อเห็นลูกชายของตัวเองเป็นแบบนี้เธอก็ไม่อยากให้ลูกชายเป็นกังวลไปด้วยในฐานะที่ตัวเองเป็นคุณแม่ลูกสองเธอควรสงบสติอารมณ์ตัวเองให้ดี เมื่อเด็กน้อยค่อยๆสงบลงจึงสูดลมหายใจเข้าพลางเอ่ยอย่างสะอึกสะอื้นว่าหนวลหนวลหายไปตอนนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นตอนที่ดูทีวีผมไปเข้าห้องน้ำพอออกมาก็ไม่เห็นน้องแล้วเห็นแค่ประตูอพาร์ตเมนต์เปิดอยู่ ตอนที่เก้าสิบห้าแม่จ๋าไม่รักหนวลหนวลแล้ว อันโหรขมวดคิ้วยุ่งหัวใจพลันเต้นแรงขึ้นมาซะดื้อๆจึงได้เอ่ยถามลูกชายไปเบาๆว่าก่อนหน้านั้นหนวลหนวลได้พูดอะไรแปลกๆบ้างหรือเปล่า อันหยางเริ่มคิดอย่างจริงจังก่อนจะพยักหน้าแบบไม่ลังเลก่อนหน้านั้นหนวลหนวลบอกให้ผมพาน้องไปหาคุณลุงแต่ผมไม่ได้ตอบอะไร จากนั้นน้องก็ไม่ได้พูดอะไรอีกแล้วทุกอย่างก็เป็นแบบนี้ อันโหรเข้าใจทันทีที่ได้ฟังจบบางทีหนวลหนวลอาจจะไปหาจิงเป่ยเฉิน แต่เธอก็เพิ่งจะออกมาจากบริษัทจิงก่อนหน้านั้นก็ไม่เห็นหนวลหนวลเลยนะ ในขณะที่อันโหรกำลังขมวดคิ้วหลินจือเสียวก็ได้โทรเข้ามาพอดีนั่นน่าจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงอะไรบางอย่าง โหโรเธอรีบมาหาฉันเร็วหนวลหนวลไม่รู้ว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงหลินจือเสียวจับอันหนวลไว้ด้วยมือหนึ่งข้าง ส่วนอีกข้างก็ถือโทรศัพท์พูดคุยกับอันโหร หลินจือเสียวไม่รู้เลยว่าอันโหรกลับบ้านไปนานแล้ว อันหนวลที่ตอนนี้กำลังดิ้นไปมาอยู่ในอ้อมแขนของหลินจือเสียวเอ่ยด้วยเสียงอันดังขึ้นว่าแม่จ๋าหนูมาหาแม่กับน้าจือเสียวและคุณลุงก็อยู่ที่นี่ด้วยแหละ ถูกต้องจิงเป่ยเฉินเองก็อยู่ที่นี่ด้วยเมื่อเขาทราบเรื่องก็ได้ออกมาหาอันหนวนทันทีภูเขาน้ำแข็งที่เย็นชาสุดท้ายก็ละลายลงเขาเข้าไปอุ้มอันหนวนมาจากอ้อมแขนของหลินจือเสียวเขาไม่รู้เลยว่ายายหนูตัวเล็กคนนี้อยากได้อะไรกันแน่แต่ภาพที่เกิดขึ้นนี้ทุกคนล้วนเห็นได้อย่างชัดเจน หลินจือเสียวรู้สึกเหมือนมีเหงื่อเย็นๆไหลลงมาจากหน้าผากก่อนจะกระซิบกับคนในสายเบาๆว่าเธอรีบมาหน่อยตอนนี้ประธานจิงอุ้มหนวลหนวนเข้าไปในห้องทำงานแล้ว อันโหรกัดฟันแน่นก่อนจะมองไปที่อันหยางหยางหยางเจอน้องสาวแล้วน้องอยู่ที่บริษัทแม่หนูเฝ้าบ้านไปก่อนนะวางใจได้เลยแม่จะไปรับนวลนวลกลับมาเดี๋ยวนี้ อันหยางส่ายหน้าพลางพูดว่าผมก็จะไปกับแม่จ๋าด้วย อันโหรอุ้มลูกชายของตนเข้าไปในห้องและวางลงบนโซฟาก่อนจะทำหน้าบูดบึ้งออกไปแม่จ๋าเหนื่อยมากแล้วนะลูกหยางหยางช่วยฟังแม่หน่อยได้ไหมคะอยู่บ้านไปก่อนนะ อันหยางเม้มริมฝีปากแน่นแต่สุดท้ายก็ยอมพยักหน้าแต่โดยดี เมื่อจัดการเรื่องลูกชายเสร็จแล้วอันโหรก็รีบกลับไปที่บริษัทความโกรธในใจเริ่มทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อถึงบริษัทเธอจึงรีบเดินกระเพลกๆขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นสิบห้าอย่างรวดเร็ว หลินจือเสียวไม่อาจวางใจลงได้เมื่อเห็นอันโหรมาจึงรีบวิ่งเข้าไปเป็นยังไงบ้างนี่แค่ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเองนะ หยางหยางกลัวมากฉันเลยต้องกลับบ้านไปก่อนอันโหรพูดอย่างรวดเร็วก่อนจะเดินเข้าไปในห้องทำงานของท่านประธานเธอเคาะประตูสองครั้งพลางเอ่ยบอกคนที่อยู่ด้านในประธานจิงคะฉันอันอีหานขออนุญาตเข้าไปในห้องนะคะ เชิญ เมื่ออันโหรเปิดประตูเข้าไปก็เห็นอันหนวนนั่งอยู่บนตักของจิงเป่ยเฉินและเมื่อเด็กตัวน้อยเห็นอันโหรใบหน้าก็พลันเปลี่ยนเป็นยิ้มแย้มและพูดขึ้นทันทีว่าแม่จ๋า อันโหโรดจนแทบลืมหายใจเธอไม่รอช้ารีบเดินเข้าไปหาประธานจิงและอุ้มอันหนวนออกมาจากตักของเขาวางให้เธอยืนบนพื้นก่อนจะดุอย่างเข้มงวดหนูออกมาโดยไม่บอกพี่ชายไม่บอกแม่พี่ชายของหนูกังวลจนร้องไห้ใหญ่โตทำไมหนูถึงได้มีนิสัยเอาแต่ใจแบบนี้ อันหนวนเมื่อได้ยินแม่ดุน้ำตาก็พลันไหลออกมาทันทีจมูกเล็กๆกลายเป็นสีแดงก่ำแม่จ๋าแม่ดุหนูอีกแล้วแม่จ๋าไม่รักหนวลหนวลแล้ว จิงเป่ยเฉินใบหน้าเคร่งเครียดลงเล็กน้อยเขามองไปที่อันโหรด้วยท่าทีที่เย็นชาก่อนจะลุกขึ้นมาอุ้มอันหนวนเข้าไปไว้ในอ้อมแขนอีกครั้งและพูดขึ้นว่าหนวลหนวนวันนี้แม่หนูคงกินดินปืนเข้าไปอย่าสนใจแม่เขาเลย ประธานจิงอันหนวนคือลูกสาวของฉันคุณช่วยเว้นระยะห่างกับเธอด้วยค่ะอันโหรเอ่ยขึ้นโดยไม่สนใจลูกสาวของเธอที่อยู่กับจิงเป่ยเฉินเลยแม้แต่น้อยจากนั้นจึงดึงอันหนวนออกจากอ้อมแขนของเขา อันหนวนยื่นมือมาผลักอันโหรออกก่อนจะคว้าตัวจิงเป่ยเฉินและกอดเขาไว้แน่นพลางทำท่าออดอ้อนคุณลุงคุณลุงขาอุ้มอุ้มหนูไม่อยากไปกับแม่จ๋าแล้ว จิงเป่ยเฉินเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยก่อนจะมองไปที่อันหนวนอย่างมีชัยเขาอุ้มอันหนวนไว้ในอ้อมแขนพร้อมกับกวัดแกว่งไปมาอย่างช้าๆและนุ่มนวล อันโหรกัดเม้มริมฝีปากหลังแน่นหัวใจของเธอพลันเต้นอย่างรุนแรงนี่เป็นอีกครั้งที่เธอได้เห็นภาพแบบนี้นวลนวลดูจะชื่นชอบจิงเป่ยเฉินมากจริง ฮ่าฮ่า เมื่อเห็นภาพตรงหน้าเธอก็คิดว่าสักวันลูกสาวของเธอคงจะไปจากเธอแน่ ฮ่าฮ่า เมื่อคิดถึงเรื่องนี้มือไม้ก็พลันสั่นเทาขึ้นมาทันที เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะเอ่ยประโยคที่จริงจังออกไปว่าอันหนวนแม่จะนับถึงสามถ้าหนูไม่มาแม่จะออกไปส่วนหนูก็ไปอยู่บ้านคุณลุงเลย หนึ่งสองช่วงที่จะนับหนึ่งถึงสามเธอพยายามลากเสียงให้นานที่สุด จบตอนขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะครับ สนับสนุนค่ากาแฟและค่าไฟได้ที่พร้อมเพย์หรือ TrueMoney Wallet ศูนย์ แปด สาม แปด หก ห้า สอง เก้า สี่ เก้า ดูข้อมูลเพิ่มได้ที่ Description เลยครับ